Bass in your face.
สวัสดีครับ และวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับทีมและ MG ชัยภูมิ Channel อีกเช่นเคย และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า MG HS 1.5 Turbo รุ่น D สีขาวคันนี้กันเลยครับ และต้องบอกทุกท่านก่อนคันนี้นะครับเป็นรถทดลองขับนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลขไมล์เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และในรุ่นนี้พร้อมกับขุมพลัง 1.5 Turbo 162 แรงม้า 250 นิวตันเมตรกันไปเลยครับ และที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานพิเศษที่มีอยู่ใน MG HS ของเราคันนี้ ก็คือระบบ iSmart นะครับ ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะจาก MG สามารถเพิ่มความสะดวกสุดคูลจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ ช่วยให้คุณเปลี่ยนการตรวจเช็ครถเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีในยุค AI นะครับ พร้อมความสามารถพิเศษอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย สั่งการผ่านหน้าจอทัชสกรีน และก็ยังสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยครับ
อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ Smart Check นะคะ ที่ช่วยให้คุณนะสามารถค้นหารถยนต์ได้ และยังช่วยให้คุณนั้นค้นหาศูนย์บริการได้อีกด้วยนะคะ และสามารถบันทึกการดูแลรักษารถยนต์ตามระยะได้อีกด้วยค่ะ 2. Smart Command ระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย ครอบคลุมการทำงานของระบบปรับอากาศผ่านสมาร์ทโฟน สามารถโทรออกและรับสายกรณีฉุกเฉิน พร้อมเลขาส่วนตัว MG Call Center 3. Smart Connect ระบบนำทางพร้อมรายการจราจรแบบเรียลไทม์และยังช่วยให้คุณค้นหาร้านอาหารและที่พักและฟังเพลงออนไลน์แบบสตรีมมิ่ง อัปเดตข้อมูลพยากรณ์อากาศ และยังสามารถเรียกข้อมูลข่าวสารปัจจุบันได้อีกด้วยค่ะ
และพบกับโปรโมชั่นที่พิเศษสุดที่หาจากที่ไหนไม่ได้นอกจาก MG ชัยภูมิเท่านั้นครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ MG HS รุ่น D สีขาวคันนี้เท่านั้นนะครับ ดาวน์เพียง 130,000 บาทนะครับ และผ่อนเพียง 17,000 บาท 48 งวดเท่านั้นครับ หรือท่านจะเลือกโปรโมชั่นผ่อนสูงสุด 84 งวดกันไปเลยนะครับ เพียงเดือนละ 11,000 บาท 84 งวดกันไปเลยครับ
สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม MG ชัยภูมิของเราได้เลยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 044051717 ค่ะสำหรับวันนี้โบขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อทุกท่านจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย